เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านแขกผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการ ทุกหน่วยงานนะครับที่มา ดูงานและก็มาถอดบทเรียนของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในวันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับว่าผมชื่อนายเฝด ดูล๊ะ ตำแหน่งเดิมก็รองผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านนาทวีเกษียณอายุมาเป็นเวลา 8 ปีนะครับแล้วก็มาตรงนี้มาช่วยงานขององค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอศรีในรูปแบบของภาคเอกชนนะครับทำงานบูรณาการกับ อบต.นาหมอศรีนะครับ ความเป็นมาท่าน ผู้ว่าได้ คุยไปแล้วเบื้องต้นแต่ว่าอยากจะเพิ่มเติมนิดหน่อยว่า เมื่อก่อนนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอศรีได้มีโครงการขยะไร้ถังนะครับแล้วก็ มันไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่า เราเอาขยะไปตั้งไว้ หน้าบ้านนะครับอาจจะมีสัตว์มาคุ้ยเขี่ยหรือว่า ยังไม่ได้แยกขยะอย่างถูกวิธีอาจจะมีเป็นขยะเปียกมาปนอยู่กับขยะต่างๆดังนั้นทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าแมลงวันมาตอมนะครับก็ทำให้เกิดมันไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการคัดแยกขยะได้นะครับผมก็เลยนำเสนอเรื่องนี้ให้กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอศรีในขณะนั้นนะครับ นายกก็ตอบรับนะครับตอบรับก็ตั้งเป็นกองทุนธนาคารขยะขึ้นมานะครับ แรกสุดก็คือตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาก่อนสมาชิกต่างๆก็สมัครเข้ามาในกลุ่มไลน์โดยไม่รู้ว่าเราจะดำเนินการอย่างไร แต่ว่าถ้านายกทำและก็ผมทำเนี่ยรู้ว่าก็สมัครเข้ามาประมาณ65คนนะครับแล้วก็ได้จัดซื้อครั้งแรกวันที่25 กันยายน 2564 ซึ่งผู้มาขายก็ 13 คนนะครับผมก็ใจไม่ดีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ท้อถอยก็ดำเนินการต่อมาเรื่อยๆนะครับ จาก 397 คนหรือว่า 838 ครัวเรือน สมัครตอนนี้ ตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงครับว่าตอนนี้มีผู้สมัครเข้ามา 269 ครัวเรือนนะครับถ้าเราคิดเป็นครัวเรือนนะครับคิดเป็น 32.10% ของครัวเรือนในตำบลนาหมอศรีนะครับหลังจากนั้น ขั้นตอนการดำเนินการนะครับก็ อาจจะ ไปถึงวิธีการจัดซื้อเลยนะครับว่าเรามีการจับบัตรคิวชั่งน้ำหนักเดี๋ยวสักครู่เราก็จะพาออกไปดูของจริงนะครับและท่านจะได้เห็นภาพว่าเรา ทำ กันอย่างไรนะครับและก็ ก่อนจะไปถึงนั้นอยากจะกราบเรียนว่าคนที่มาทำงานตรงนี้นั้นทำงานด้วยใจจริงๆไม่มีค่าตอบแทนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใส่เสื้อเขียวทั้งหมดนะครับก็ต้องขอให้พวกเราตบมือให้กับคนเหล่านี้ครับ ไม่มีค่าตอบแทนนะครับผมรู้สึก ขนลุกทุกครั้งเลยเวลาพูดถึงพวกเรา พอจับบัตรคิวเสร็จก็ชั่งน้ำหนักพอชั่งน้ำหนักก็คิดบัญชีแยกประเภทนะครับแล้วก็ ลงบัญชีเงินฝากให้กับทุกคนมีสมุดเงินฝาก แล้ว สมุดผู้ฝากรายบุคคลนะครับเก็บข้อมูลเงินฝากรายบุคคลในคอมพิวเตอร์นะครับถ้าไม่เก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์เนี่ยกลัวจะหายเราจะมีทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็มีในกระดาษแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งไปใบแจ้งราคาไปยังพ่อค้าที่เราทำ MOU กันไว้แล้ว โดยใช้สัจจะวาจาไม่มีลายลักษณ์อักษรใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวท่านจะเห็นว่าจะมีพ่อค้ามารอรับซื้ออยู่ตรงนั้นแหละครับแล้วก็ โอนเงินให้กับ กองทุนธนาคารขยะของเราภายในเวลา3วันนะครับโดยไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับซึ่งใช้ วาจาทั้งสิ้นนะครับก็เป็นการจบกระบวนการตรงนั้นแต่ผมอยากจะเรียนว่า ระเบียบที่เรากำหนดว่า ไว้นะครับใน 20% ที่เราเอากำไรจากขยะตรงนี้เพื่อ แบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันก็คือส่วนแรกก็คือค่าดำเนินการเพื่อให้ธนาคารของเราดำเนินการไปได้นะครับร้อยละ 25 แล้วก็เฉลี่ยคืน 35% กองที่คิดว่าจะตั้งเป็นกองทุนต่างๆเนี่ย 40% นะครับ แล้วก็ ไปทำข้อตกลงกับ พ่อค้าคนกลางให้ราคายุติธรรมกับเราให้มากกว่า พ่อค้าเร่ทั่วไปนะครับแล้วก็